สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มา เจอกันแต่เช้าเลยนะคะ คุณแม่จ๋า วันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องทรายทองนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ วันนี้เราก็จะใส่บาตรนะคะ ทำบุญให้น้องทรายทองนะคะทำบุญวันเกิดให้น้องทรายทองนะคะ คุณแม่จ๋า ทำบุญวันเกิดน้องทรายทองกับคุณแม่วังทองจ้านะคะ ผลไม้นะคะ เตรียม ทำ เค้กบุฟเฟ่นะคะ ให้น้องทรายทองนะคะ <laughs> รวมกับของใส่บาตรเลยนะคะ คุณแม่จ๋า อาหารใส่บาตรนะคะ ตักบาตรเช้านะคะแม่จ๋า ครอบครัวนะคะ ตักบาตรครอบครัวนะคะ ไหนทรายทองอยู่ไหน ทรายทองอยู่ไหนนู่นนี่เดินตามพ่อไปไหนละ อ้าวหนูตื่นแต่เช้าแล้วลูกวันนี้จะพาใส่บาตรนะลูกนะนี่ หรือจะใส่บาตรนะคะหนูจะตักบาตรนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศรอนะคะ รอ หลวงปู่นะคะ เดินบิณฑบาตนะคะ คุณแม่จ๋า หลวงปู่กำลังเคาะระฆังแง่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 งอยู่เลยนี่ เดี๋ยวก็มาถึงบ้านหนูแล้วนะคะ บรรยากาศยามเช้าเช้าเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่จ๋า <laughs> คุณพ่อก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เอาออกมาด้วยจะออกมาใส่บาตรด้วยนะคะ <laughs> มาไม่ได้มาไม่ได้ลูกมาไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อออกมาแล้วยุก <laughs> ถ้าไปคืนก่อน ถ้าไปคืนก่อนเร็วเร็ว กินกล้วยไปกินกล้วยเร็วไปกินกล้วยเร็วเร็ว กินกล้วยเร็วเร็วเร็ว เอาเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน อย่าดื้ออย่าเพิ่งออกมาลูกอย่าเพิ่งออกอย่าออกมาตักบาตรนะคะ <laughs> จะออกมาตักบาตรด้วย ลูกสาวแม่อ้อยจะออกมาตักบาตรด้วย <laughs> อยากออกมาด้วยบ่ลูก เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาเลย ยังไม่ถึงเวลานะคะ ต้องรอ กินเค้กบุฟเฟ่ก่อนนะคะหนูต้องออกแน่เลย เดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว10 โมงก็จะพาไปกินผลไม้เค้กวันเกิดหนูนะคะ คุณแม่ก็มาร่วมอวยพรวันเกิดด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า คุณแม่ FC น้องทรายทองนะคะ มาร่วมอวยพรวันเกิดน้องด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ อากาศสดใสนะคะ แจ่มใสมากเลย พี่จาก็บอกว่าให้ตื่นมาหน่อยไม่ยอมเลยไม่ตื่นเลยนะคะ ไม่ตื่นเลยพี่จาเนี่ย ตักบาตรเสร็จแม่อ้อยก็จะจัดผลไม้เลยนะคะแม่จ๋า บรรยากาศรอนะคะ รอหลวงปู่เดินบิณฑบาตนะคะแม่จ๋า ก็นั่งเล่นกับน้องทรายทองไปก่อนนะคะ ตั้งกล้องไว้เลย <coughs> จะออกมาสักตักบาตรด้วยนี่ทรายทอง นี่คุณยายมาแล้วค่ะ คุณยายก็จะมาร่วมใส่บาตรด้วยนะคะ แม่ของ แม่อ้อยเองนะคะ ให้คุณพ่อรอป่ะแม่ หรือทรายทอง ทรายทองก็จะมาตักบาตรด้วยเหรอลูก
วันเกิดวันนี้แหละ
วันเกิดหนูนะคะ หนูจะมาตักบาตรกับแม่ๆนะคะ แม่ๆร่วมตักบาตรกับน้องทรายทองได้นะคะ คุณแม่จ๋า
วันเกิดตัวเองบ่
รู้จักวันเกิดตัวเองไหมคุณยายว่า
ใช่อันนี้บ่แม่
ต้องใช้แล้ว
ใช่
ในบ้าน แม่แหลนแม่แหลนมาโยนอะไรใส่ แม่แหลน แม่เอาย่าให้ ไม่ต้องเล่นเลยไม่ต้องเล่นเลย
เอาสาดเอา
ไม่ต้องเล่นอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่ต้องเล่นอะไรทั้งสิ้นเลย อย่าดื้อนะคะ <laughs> ยืนรอตักบาตรก่อนทรายทอง
ก็ใส่บาตร
เอารถออกวะ
ตักเข้าไป อ๋ออยากพามากเอาไปตักเข้ามา
นี่มานั่งทางนี้ บรรยากาศรอนะคะรอหลวงปู่นะคะ แม่จ๋า ก็ดูทรายทองไปเพลินๆนะคะ ดูน้องทรายทองไปเพลินๆก่อนนะคะแม่จ๋า แม่แลนไปหาอะไรแม่เอาหญ้าให้เลย
เอาวะนาง
แม่จะเอาหญ้า เดินมาเดินกินหญ้ากันแล้วกินกล้วยแล้วเลย
ก็เก็บของถิ่นมานะ
เก็บทิ้งอย่างนั้นแหละเขาเป็นนิสัย อยากประท้วง มาเด้อมาเด้อทรายทอง
เก็บคันหาตีล่ะนั่งละ
ได้มาแล้วเล่นไปเลย
อืม
มาให้แม่มาให้แม่อ่อยมา มาให้แม่เอามาให้แม่ ไม่มีอะไรให้นะคะ ไม่มีอะไรให้ดอกไม้ นี่มาดอกไม้ให้แม่อ้อยแต่เช้าเลยวันนี้ทรายทอง อันนี้กับข้าวของคุณแม่
บ่ได้
นี่กับข้าวของคุณของตา
นี่บ่ได้เอากับข้าวมาเลย
แล้วแม่ทำแล้ว
อืม
ทำเยอะแล้ว
ไปเอากล้วยให้พระท่านก็มี
มันจะกล้วยก็มี
อืม
ทรายทองจ้าอยู่ไหนทรายทองอยู่ไหน ทรายทองอยู่ไหน
เขาเลียนแบบแม่เขา
<laughs> เขาจะไปเล่น
แม่เขาเก็บดอกไม้ได้เขาก็สิไปเก็บ
ตื่นเช้าเลยนะคะวันนี้ทรายทองตื่นเช้าเลยนะคะแม่แม่จ๋า นี่ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ
ว่าวันเกิดเจ้าของ
รู้จักวันเกิดตัวเองด้วยนะคะมาให้คุณแม่แม่ FC ร่วมอวยพรนะคะวันนี้นะคะ
ยังเขาขายอ้อยให้ที่ไหน
จ้า นะคะ คุณแม่จ๋านะคะ บรรยากาศรอหลวงปู่นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องทรายทองด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ